สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุงอิงนะครับผม พาหมูอ้วนมาเข้าห้องน้ำก่อนครับดีๆให้เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่านู่นครับอายุตรงนู่น <laughs> เรียกครับอารมณ์เสียโวยวาย เดี๋ยวจัดการหมูก่อนครับ หมูเต็มที่แล้วหมูปลุกลุงเดียแล้วครับ ถึงเวลาตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วหมู อรุณสวัสดิ์นะครับตอนเช้า FC ที่น่ารักทุกท่านทุกคน แล้วก็หวัดดีหัวเช้ากับ FC ชาวใต้ทุกคนครับผม ตอนนี้ก็คงอยู่ร้านน้ำชากันนะครับตะวันเรา ครับผม อากาศชื้นครับ เหมือนกับว่า ฝนตก แต่หมอกครับผมหมอกล้วนๆเลยเป็นน้ำเลยครับเหมือนกับฝนตกเลย เอานะครับหมูเข้าห้องน้ำนะครับตัวตีนะครับ FC ดู เสร็จนะเรียบร้อยแล้ว สุดยัง <laughs> ตัวนะครับ FC ถ้า กำลัง ทานอาหารรับประทานอาหารอะไรอยู่นะครับก็ตัวตี ตะกี้ลุงเดียลืมแปลนกล้องไปออกไปครับไป มานี่ลองมาทางนี้ไป ไปไม่เอาไม่กิน ไปแล้วเดี๋ยว นี่โวยวาย <laughs> น้องก็ยังเด็กกันนะครับ พอเห็น ตั้งเสียโดนี่จอมปันครับ จอมปันน้อง มันวิ่งกวนแบบนี้มันก็ไม่ใช่เล่นครับ วิ่งกวนปันน้องให้พอได้ <laughs> เหนื่อย เมื่อวาน นึกว่าลูกสาวเสียโดมา ไม่จ่ายนะครับ FC แต่เมื่อนั้นครับ ไปบ้านแล้วครับวิ่งกลับไปบ้านแล้วไม่จ่ายบ้านอยู่ที่นี่ครับ ไปประคองเสียโดครอก เกิดแล้วเหมือนกันครับผม นี่ครับนั่นบ้านอยู่ นี่ครับของเจโด เกิดแล้วนะครับเอ็งก็บอกนะครับ นี่ปลาพริก นั่นนะครับเนี่ยอยู่ที่กกนี้แหละ แต่ว่าไปเกิดนี่ไม่รู้ไปเกิดอยู่ ที่ว่าหลังที่เขาปลูกพริกไหมหรือว่า อยู่ที่บ้านเขาตรงนี้ครับผมแต่เกิดแล้วครับผม <laughs> แน่นอนจริงเสียโด อะไรอะมึง อะไรน้อง ตัวอะไรเนี่ย ดีดีโวยวายครับ ห้องน้ำ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมที่ตกทิ้งเมื่อวาน ก็เปลี่ยนมาเป็นตรงนั้นปรับพื้นที่กับ FC กันไหนแล้วนะครับผม ดูตาตาลงตาเลยครับ เพราะว่าห้องน้ำนั้นไม่ค่อยได้จัดประโยชน์ครับ สร้างห้องไม่สองห้อง นะครับการเลือดต่อนิดหนึ่งเมื่อวานตรงไส้น่าจะ ค่าอุปกรณ์สักอย่างครับพวกท่อตีจีต่อเรืออะไรประมาณนี้นะในวันนี้ก็สั่งมาเก็บให้สักนิดประมาณนั้นครับผมแต่ไม่รู้ข้าวตอนไหนครับผม แต่มาเก็บนิดเดียวครับผมต่อน้ำทิ้งนะครับ <laughs> หนังมองยังครับ หนังมองลูกควาย แล้วนู่นก็เสียโดกับวิ่งไงปั่นน้องอย่างเดียวกับเสียโด <laughs> มูหนังมอง หมอกมากับอากาศไม่เย็นเท่าไรนะ แต่มีหมอกมาครับ หมอกน้ำค้าง ถ้าเป็นแบบนี้ก็ว่ากลางวันน่าจะร้อนนักน่าจะร้อนนักครับ รู้เรื่องทุกอย่างนี่ครับพอตีสองตีสามมันลุกขึ้นมานอนคอยอยู่ประตูแล้วครับไม่รับแล้ว ยากแต่เที่ยวอย่างเดียว ไม่ใช่มีได้มากนี่ครับเดินก็ไม่ใช่ว่าชอบเดินเนี่ย ก็ได้หนังดูอันโน้นอันนี้ <laughs> ไปเดิน ไปเร็ว ดีๆไวๆแล้วไป เอาเดินไป เร็วคนเก่ง คนเก่ง แม่ก็ปวดคอนะครับป้านาง สงสัยน่าจะนอนตกหมอนกับคอเคล็ด พอลุงเดียบอกว่ามีร้านขายยาไอ้ฟาร์มาซียา ประมาณ แก้คอเคล็ดได้แบบนี้ ก็ไม่เชื่อก็ว่าไม่มีครับ <laughs> ลุงเดียว่ามีครับยาแก้คอเคล็ด ไปมู่ไปมาเร็วมา น้องอุ๋งอิ๋งก็โอ้อีกประมาณวันนี้ที่สอง4-5 วันนะครับกว่าจะมาเดินทางกลับมานะเพราะจะมีงานอยู่แถวนี้ครับ จะมีงานอยู่แถวนี้ ร้อยเอ็ดศรีเกษ 2-3 วันครับผม แต่ก็ตอนนี้ก็ตัวปักแถวปากกลางแถวร้านนู้นก็จะไต่ขึ้นมาเลยครับ อีกประมาณ 4-5 วันกันครับ ขยันเก่งยอมรับครับผม ดังเปรียง ยิงขึ้นไป มานี่มาเร็วรถมาสต็อปก่อน เป็นไงบ้างครับเมื่อคืนสนุกไหมครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพง ในการน้องอุ๋งอิ๋ง เมื่อวานก็บอกบางพื้นที่ฝนตกนะครับแถวภาคกลาง นี่ดูครับอากาศเหมือนกับว่า ชื้นเหมือนฝนรอย แบบรอยฝนตกนะครับแต่ไม่นะครับผม น่าจะเป็นหมอกน้ำค้างเยอะครับ ครับผมเดี๋ยว จัดการหมู่ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวแม่เขาตื่นมาเช็ด ก้นเช็ดก้าเช็ดแขน <laughs> นั่น หมูนะปั่นนะหมูนะหมูหลายไปเสียเลยครับปวนนักเสียโทษใช่ไหมหมู ปวนนักจัดการเลยไป ดู ปวนนะ จัดการเลยมู่ เอากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆของช่องลุงเดียนะครับช่องเล็กๆ ก็อย่าว่ากันนะครับลุงเดียก็เนี่ยอยู่กับเด็กๆว่างก็ลงคลิปแบบนี้ครับให้ดู หรือว่ามีความเคลื่อนไหวในบ้านนะครับมีอะไรบ้างก็ จะลงคลิปอัปเดตให้ FC ดูนะครับ ส่วนน้องอุ๋งอิงหรือว่า นั่นนะครับลุงเดียก็ไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วครับผม บางทีน้องมาก็ได้ถ่ายละคลิปสองคลิปครับ เราว่าเกรงใจน้องนะครับยายน้องนอนพักผ่อนนะครับแต่มามันเหนื่อยๆเนาะ เอาเลยครับ ถ้าดีๆหนังมอง ไม่เอานะจะดีแล้วนะ ดีแล้วนะ มู่ไม่กลัวเลยครับโอ้ยมู่ไม่กลัวเลย <laughs> มู่ไม่กลัวเลย นี่วัยรุ่นเบ้ครับ วัย ตามที่นอนี่วัยรุ่นเบ้ ไม่เอาจะเสียงดังทำไม หยุด เสียงดังทำไมอ่ะ คนอื่นใครโวยวายอ่ะ เขาถูก หลามอยู่ตัวเดียวครับผมก็เลยโวยวาย <laughs> มู่หนังมองยังรู้จักยังอ่ะมู่ทีนี้ <laughs> รู้จักยังอ่ะ <coughs> นั่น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 เดี๋ยวแหละเดี๋ยวแหละเดี๋ยวแหละ เดี๋ยวแหละ เห็นไหม เล่นกัน เห็นไหม แล้วดีดีจะกลัวอะไรไม่เอาไม่โวยวายไม่โวยวายดีดีไม่โวยวาย ไม่โวยวาย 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 เนี่ยส่วนมากจะประมาณนี้ครับพอเขาสนิทกันเขาก็จะไม่มีอะไรกันแล้วครับ โอเคลูกวัว น้องก็เป็นวัยรุ่นน้องก็ ดื้อซนครับโวยวายทำไมฮะ เอากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยว ดีๆอีกรอบครับส่งสร้างครับไปไปน้องไป ไม่เอามูโอ้ เอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ติดตามช่องลุงเดียด้วยครับผม ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับสวัสดีครับผม